โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ เราอยู่กันในเกมสก้ากันนะครับ วันนี้ก็จะพาชาดูเกียร์ไปลุยข้ามเซิร์ฟกันครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันฮะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมได้ผ่านส่วนของเพจเลยที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะฮะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกมาเลยหน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกัน เมื่อพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันได้เลยนะครับแล้วก่อนอื่นเดี๋ยวผม ใช้ไอเทมนิดนึงนะฮะ ใช้พลังกาย วันนี้ตัวที่เราจะเอาไปเล่นข้ามเซิร์ฟกันแบบ โซโล่เลยก็คือ Shadow Lugia นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นดีมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่นประมาณไหนเนาะ ก็ในส่วนของอ่า Shadow Lugia นะครับ นี่เล่นตัวนี้เลย อาวุธที่ใส่เนี่ยเดี๋ยวจะ เอาเขี้ยวมังกรบวกเก้าของเรโคซ่ามาใส่ก่อนนะฮะ แล้วก็เครื่องประดับก็ใส่ตัวนี้เนาะ เนี่ยมีแค่นี้นะ แล้วก็ ใส่ ริบบิ้นของโฮโอไปก่อนนะฮะตรงนี้ โอเค skill กราฟแปดช่องก็แบบ basic พื้นฐานเลยนะ ตามรูปนะ เครื่องประดับก็แบบนี้ ตีบวกยี่สิบนะฮะ ไม่ได้เยอะมากนะฮะตรงนี้ อ่ะ พร้อมสู้ พร้อมสู้นะ ไม่ใช่พร้อมสู <laughs> มา ก็ลองดูครับ ข้ามเซิร์ฟ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณไม่เยอะนะครับ อ่ะ โอเค เริ่มที่ด่านแรกเลยชั่วโมงกว่าๆ นี่เลย อ่ะ เรามาดูความแตกต่างกัน ผมไม่ใช้ buff ด้วยนะ ลองผ่านแบบธรรมดาก่อน ถ้าได้ก็เอาเลย สบายๆนะครับ ขอให้เราเร็วกว่าก็พอแล้ว skill ที่ใช้เนี่ยมี skill นี้นะครับ เนี่ย skill บินนี่นะครับ อะไรเขาบอกว่าตีเพิ่มโอกาสห้าสิบติด cri ใช่ไหม แล้วก็ได้รับผลควบคุม คุมกันทั้งหมดนะ เนี่ยแค่นี้พอ skill นี้ แล้วก็ถ้าไม่ตายเต็มก็ใช้ถ้าไม่ตายเลย ถ้าไม่ตาย Shadow Lash เนี่ยโคตรแรงนะครับ ชนะธาตุนะ ขั้นต่ำคูณสองอ่ะ ถ้าเจอคูณคูณสองเป็นคูณสี่ไป ทอร์นาโดไป แรงนะครับ Shadow Lugia ได้สบายเลย นี่ยังไม่ได้ใส่ buff เลยนะครับ แรงเห็นไหมโคตรแรง อ่ะเราดูกันว่าจะเล่นถึงด่านไหนนะครับ จะโซโล่ได้ถึงด่านท้ายๆหรือเปล่านะฮะ แต่ผมก็เลยว่าเล่นง่ายมากนะครับ อ่ะก็รอไม่ยากนะครับ อ่ะโอเคต่อนะครับตรงนี้ ลุยต่อได้เลย อ่ะโอเค ตาลิซาดอนบ้าง โอ้ให้เราตีนี่ขนาดสิบกว่าวิยังต้องรอคิดดูแล้วกัน เขาไม่ยอมตีนะผมก็ไม่เข้าใจ อ่ะมาลุย ข้ามเซิร์ฟของเรา อ่ะมา skill ultimate มานี่คือตายหมู่นะผมบอกเลยว่ามันแรงมากนะฮะ อุ้ยเอาดิ อยากล่วงอยากตุยก็มา เอาสิอยากตุยก็มาเอาสิถ้าใส่เพิ่มโกดคือจบเลยนะผมไม่ใส่ จริงๆมีเพิ่มโกดอยู่สองอันเนี่ยแต่ก็ใส่อยู่เหมือนกัน เห็นไหมแรงนะผมบอกว่าแรง แรงโคตร อ่ะเรียบร้อย สองด่านเพื่อทีม ด่านสามไปได้ไหมเดี๋ยวก็รู้ สร้างทีมไปต่อ มาชาโดลูเกียลุยต่อนะครับ ชาโดลูเกีย มาดิ รออะไรครับ เรียบร้อย ยังไงยังไง ไปได้หรือเปล่าไม่รู้นะ โอ้รออีกแล้ว เขาไม่ยอมตีไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ไป อืม เบิกมา เบิกเนตร โอ้โห ล่วงเลย เอาซี่เอาซี่ สิบสามวิโฮก็ต้องรอต่อนะครับเขาไม่ยอมกดอ่ะ อ่ะลุยต่อตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาหรอกเคลียร์ได้นะฮะ จัดไปอย่าให้เสียนะครับ เฮ้ย มา เออโดนได้นะครับตรงนี้ สบายแหละ ตุ่ม มา ไหลลื่นครับผม ตุ้ม ยังยังยัง ตุ้มเรียบร้อย มา ปื๊ด เรียบร้อย ธรรมดาพอ อันติใช้ตรงนี้ ตุ้มฮู้ฮู้เหลืออีกสอง ทะลุมาเลยเว้ย มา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  โอเค ไหวไหมผมว่าน่าจะไหวอยู่นะ ลองดู มากับมาชาโดนะครับด่านนี้ ข้ามเซิร์ฟโดยใช้ชาโดลูเกียทุกด่าน จะไหวหรือเปล่า รีวิวไปหลายตัวแล้วล่ะนะครับ มา เฮ้ย ได้ ถ้าเป็นอย่างนี้คือได้นะครับ อัด damage เพิ่มอีกสักหน่อยนึงนี้ก็ ไร้เทียมทานแล้ว skill แรงจริงนะ แต่ของที่ผมใส่มันยังไม่ใช่ของ rare ยังเป็นของกากๆอยู่ มา เรียบร้อย ดี เราเร็วกว่านะเราได้ตีเรื่อยๆ มา อือหือเขาเรียกว่าหายว่ะ หายว่าไปกับตา <laughs> ดูครับ สี่ด่านยังถือว่า damage อยู่ในขั้นที่ดีนะ อาจจะไม่ได้ one hit เหมือนตัวอื่น แต่ก็เล่นแบบสบายๆเลย มีความเร็วกว่า ดูดิ ตีแบบเน้นๆอ่ะ ร่วง ร่วงแบบสบายๆนะครับ ดีมากครับ ร่วงไปแล้วหนึ่ง แต่นี่กำลังจะร่วงสอง มาเลยครับ รออะไรอ่ะ โอเค ก็ยังผ่านไปอีกหนึ่งด่านนะครับ ตรงนี้สบายๆเลย อ่ะ อารามโฮโอครับ ไม่รู้ใครเล่นบ้าง แต่ผมเข้ามาแล้ว แล้วโชคดีมากเลยเจอ จี ห้าห้า นะครับ ยูโนวา โคตรดีนะครับ ได้เจอยูโนวาถือเป็นดีที่ดีมากๆ เราจะผ่านกันแบบง่ายๆนะครับ เอาดิ ให้ยูโนเขาจัดการเลย มาตาผมละ จืด ยูโนเคลียร์ ตาผมยิงต่อ จืด ไม่มีเพิ่มโกรธนะฮะ มันก็เลยไม่ได้ตีแบบว่าเบ็ดเสร็จอะ มีผมมีเพิ่มโกรธอยู่อย่างละสามอันเนี่ยไม่อยากใช้ เก็บไว้ก่อน ตัวถ่ายโอนผมมันหมดแล้วไง หินถ่ายโอน skill ลึกลับ อ่ะ ดี โอเคไหม เรียบร้อย อ่า มาครับ โอ้โห อย่าไปกลัวเว้ย มา อื้อหือ พยายาม พยายามตีหน่อยไม่ยอมลงมา ร่วงนะ ผมบอกเลยโดนเนี้ยร่วงนะ ยูโนเคลียร์ โอเค ชนะเราห้าด่าน แบบสบายๆเลยไม่ได้ยากเลยนะ อ่ะ ก็ด่านไดมอนด์นะฮะ ไหวไหม ผมก็ไม่รู้ว่าด่านไดมอนด์จะไหวหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าได้ก็จะเล่นได้หลายด่านนะครับ มันคือการทดสอบอะนะครับ ทดสอบได้ทดสอบดีทดสอบไปเลยครับ <laughs> โอเค ทดสอบ โอ้โห อัดไม่เข้าแล้ว น่าจะจบแล้วล่ะ ไหนดูถ้าไม่ตายก่อนดิ อัดไม่เข้าแบบนี้คือจบเลยนะ ไม่รู้จะเอาอะไรตีแหละ <laughs> จริง โอเค ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ดูดิ อัดไม่เข้าเลยครับ เอาซีซีคลีไปก่อนแล้วกัน ไม่มีผล เรียบร้อย เอาสิ เอาสิ อ้าว โดนขวางนี่หว่า อ้าว โดน โดนอีกแล้ว ไม่เป็นไร อย่าทำอย่างนี้ ไอจิระชีมโดนแน่ๆ อืม ลวงซ้ายน้อง กลัวที่ไหนล่ะครับ อืม กลัวที่ไหนก่อน โอ้โห เพิ่งจะด่านสองเหรอ เอาให้ดีเหอะ ไม่น่ารอดนะ <laughs> อ่ะ มาลองดูก่อน เผื่อ เผื่อ โอ้ย ถ้าไม่ตายอัดไม่เข้า อันนี้คือถ้าอัดไม่เข้าก็คือจบนะ ไม่น่าจะไปต่อได้นะครับ ด่านนี้เป็นด่านที่ยากเปล่า น่าจะยากเรียบร้อย อ่ะ ด่านนี้ไม่ไหวจริงๆนะฮะ ก็น่าจะมาไกลถึงประมาณด่านโฮโอนะ ที่เหลือก็ต้องเล่นช่วยเหลือไป อ่ะ ช่วยเหลือต่อนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ลงไปแล้วหกด่าน มาช่วยเหลือก่อนละกัน หาเพชรหาของไปก่อนแล้วกันครับ ระหว่างตรงนี้ อัดยังอัพไม่สุดเลยครับ โดน โอเค ตามสภาพ <laughs> มา ได้อยู่ ไม่ใช่ปัญหา ล่วงกันละนาวครับ บอกแค่นี้เลย โหย อัดเข้าไป เรียบร้อย ด่านสุดท้ายมา ก็ให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกัน ด่านที่เหลือก็ต้องนั่นแหละ หาตัวโหดๆแบกไปนะครับ ลำพังชาโดว์ลูเกียก็ได้ไม่กี่ด่าน ห้าหกด่าน ที่เหลือก็เอาตัวรอดได้นะครับ ในสถานการณ์ประมาณนี้ อ่ะ ก็เล่นให้ครบนะครับ ต่อสู้ห้าเกมหาทีมเล่นเอา ด่านไหนมันเล่นได้ก็ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะโอเคก็ลงไปนะครับตรงนี้ อ่ะก็ทดสอบให้เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ขอ Shadow Lugia มาก็จะประมาณนี้ก็เล่นได้นะแต่ว่าจะให้จะให้ดีเนี่ยถ้าใส่ดิส แล้วก็อัปเกรด skill ที่ให้ดีกว่านี้ก็น่าจะไปได้ work กว่า ก่อน skill มันจะดูเบาๆไปหน่อยมันจะมี ultimate แค่แรง นะครับ ultimate จะค่อนข้างแรงนะ แต่ skill อื่นๆจะเบานะครับคือผมแค่แนะนำว่าเวลาเราเล่นข้ามเซิร์ฟเนี่ยเราควรจะเล่นพวกตัวตีกลุ่มนะครับมันจะทำให้เราผ่านได้ไว แล้วก็เก็บได้เร็วมากๆแต่ถ้าตัวเดี่ยวเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าต้องใช้เวลาในการยิงตีนิดนึงเช่นพวกมีทูเกราะต่างๆอะไรเป็นต้นนะแต่มันตีแรงจริงนะ อ่ะไล่เล่นไปเงี้ยไล่เก็บไป น่าจะไม่มีปัญหาตรงนี้ สบายๆนะครับ ปุ้ง ปึ๊บ ค่อยเก็บค่อยๆไล่ไป มา ไหลลื่นไหลลื่นเรียบร้อย ฟาบ เรียบร้อยดีครับ มา ไหลไหลลื่นไหลลื่น ปึ้งเข้าไป อ่ะสักตาหนึ่งครับ อีกทีหนึ่งน่าจะล่วงแล้วล่ะนะครับ นะโอเคก็ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า See you again.